สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมโอรสศรีเวียงนะครับ โคราชเตรียมเปิดมอเตอร์เวย์ลำตะคอง วิ่งฟรี 7 วันในช่วงปีใหม่ 24 ชั่วโมง โคราชเตรียมเปิดมอเตอร์เวย์ลำตะคองนะครับ วิ่งฟรีช่วง 7 วันในช่วงปีใหม่ครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ เปิด 24 ชั่วโมงในการเดินทางเลยนะครับ ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม ถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 นะครับ เพื่อแก้ปัญหารถติดถนนมิตรภาพในช่วง 7 วัน ในการเฉลิมฉลองปีใหม่ ในการกลับบ้าน สู่ประตูอีสานนะครับ แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 ได้เตรียมความพร้อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 หรือ M6 สายบางปะอิน นครราชสีมา
มอเตอร์เวย์ 6
ช่วงอำเภอปากช่อง ถึงอำเภอสีคิ้ว ระยะทางกว่า 35.75 กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข
แล้ว
2 ถนนมิตรภาพ ช่วงผ่านเขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา ในฝั่งขาเข้า ฝั่งกังหันตรงข้ามเขื่อนลำตะคอง
รอรถ
2 ช่องทางจากทั้งหมด 4 ช่องทาง
4 ล้อ
เพื่อเตรียมเปิดบริการชั่วคราว แล้วก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน เป็นการบริการที่ฟรีช่วงเทศกาลปีใหม่
ลำตะคอง
2565 เพื่อแบ่งเบาการจราจรบนถนนมิตรภาพนะครับ
นี่ป้ายทางขึ้น อีก500 เมตร มอเตอร์เวย์
ก่อนถึงทางเข้าเพื่อนๆก็สังเกตป้ายฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็พยายามใช้รถที่ความเร็วต่ำ แล้วก็สังเกตป้ายเป็นระยะระยะครับ
เปิดใช้ชั่วคราว ทางหลวงพิเศษสำหรับรถยนต์4 ล้อ
เบื้องต้นกำหนดเปิดบริการเวลาประมาณ 7 โมงเช้าของวันที่ 29 ธันวาคม ถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 รวมทั้งหมด 7 วัน โดยเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใช้แผนจราจรเดินรถรูปแบบเดียวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 นะครับ เป็นแบบเดินรถทางเดียว วันเวย์
ในความเร็วแค่80
แบ่งเป็นขาออกกรุงเทพวันที่ 29-31 ธันวาคม รวม 3 วัน เมื่อถึงถนนมิตรภาพประมาณกม. 65 เข้ามอเตอร์เวย์ โดยใช้สะพานบริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด พื้นที่บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง ก็ให้ชิดซ้ายไปตามเส้นทางกลับรถใต้สะพานมอเตอร์เวย์
สวยงามมากๆครับ
จากนั้นออกจากมอเตอร์เวย์ที่ต่างระดับสีคิ้ว ถ้าเราไปจังหวัดชัยภูมิ ขับตรงไปอีก 600 เมตร
ใช้ความเร็วเกินหมด
ชิดขวากลับรถที่กม.
ความเร็วเกิน 80
4+800 ทางหลวงหมายเลข 201 ไปจังหวัดชัยภูมิ
ความเร็วเกิน 80 กิโลเมตร
ขณะเดียวกันใช้ทางหลวงหมายเลข 24 ไปจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ได้ ขอย้ำว่าการเปิดบริการจะอนุญาตให้เฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล 4 ล้อเท่านั้น
จะถึงลำตะคองแล้ว
เช่น รถเก๋ง รถปิกอัพ เพื่อความปลอดภัย
ที่ 2.5
ส่วนรถบรรทุก รถโดยสารสาธารณะ และรถจักรยานยนต์ ไม่อนุญาตให้ขึ้นใช้ และขอความร่วมมือปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
แต่
โดยเฉพาะการใช้ความเร็ว
ไม่เห็น
ห้ามเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความ
และห้ามแซง ที่สำคัญห้ามจอดรถลงมาถ่ายรูป หรือลงมาทำธุระต่างๆเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัย และเป็นระเบียบในการบริหารจราจร เพราะช่วงสงกรานต์ปี 2564 ผู้ใช้ทางให้ความร่วมมือดีมาก ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยสักครั้ง
ออกไปที่สุด
เวลานี้มีความพร้อมให้บริการแล้วกว่า 80% ทั้งเรื่องเส้นทาง จุดขึ้นลง จะติดตั้งป้ายจราจร ป้ายประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ตรวจสอบระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ตัดหญ้าสองข้างทาง รวมทั้งเตรียมจุดบริการ ให้มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน หรือเกิดอุบัติเหตุ และดูแลความเรียบร้อยตลอดช่วงเปิดบริการ รวมทั้งจัดห้องสุขาเคลื่อนที่รวมทั้งหมด 12 ห้อง ให้แก่ชาย 6 ห้อง และหญิงอีก 6 ห้องครับ
ฝนมันจะตกหรือเปล่า แนวเส้นภูเขา สวยดี
นี่ก็น่าจะ 90% แล้วนะ เพราะเส้นอะไรก็ตีเสร็จหมดแล้ว เส้นแบ่งกลางถนนเส้นเหลืองเสร็จปุ๊บ ไฟก็พอ ขึ้นมาข้างบนก็เร็วมาก ใช้ความเร็วระดับหนึ่งเลย โอ้ ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นเส้นตรงเนาะ นี่ก็ยังมีแบบลงเนินขึ้นเนินอยู่ นี่น่าจะเป็นจุดลำตะคองแล้วแหละ ฝั่งซ้ายมือ เนินสูง ของอยู่ข้างล่าง เห็นวิวอยู่ ได้ ถ่ายมุมไกลหน่อย ถ่ายวิวข้างหลังกันได้นะ เสาที่สูงๆนี่ก็ขนลุกแล้ว เหมือนมันแทรกเข้าไปในหุบเขาเลยมัน เหมือนเขาช่องขาด ต้นไม้อยู่ข้างล่างเราเลย สูงกว่า เส้นทางประตูสู่อีสาน จุดนี้เป็นจุดที่เลยลำตะคองมา กำลังเริ่มลงเนินนะครับ นี่ชันมาก อีก10 กิโล ใช้เวลานิดเดียวเอง20 กิโล26 กิโล อันนี้คือ10 กิโลสุดท้าย สองฝั่งก็จะทำ เกษตรกรรม ปลูกไร่มันสำปะหลัง ทางซ้าย ไร่มันสำปะหลัง ดินน่าจะเป็นดินร่วนปนทราย เหมือนลงไป เฉยเลย ว่าแล้วมันครึมๆตกที่ไหน ที่ทางลงครับอีก3 กิโลเมตร ลงจากนี้ไปก็ เลี้ยวซ้ายเป็น ชัยภูมิบุรีรัมย์ครับ ชัยภูมิกับบุรีรัมย์ก็จะอยู่ซีกซ้ายครับ ส่วนบุรีรัมย์ก็คือตรงไป แต่ถ้าเข้าโคราชเลยก็คือสีคิ้วก็คือตรงไปเลย นี่ก็จะเป็นรอยต่อระหว่าง ปลายทางของ เส้น M6 ครับ มอเตอร์เวย์สายที่ 6 ตรงนี้ยังไม่ค่อยเสร็จเลย ยังเป็นตะปุ่มตะปำ ถือว่า 90 เกือบจะ 95% อันนี้วิ่งช้า ลดความเร็ว ให้เหลือ
แค่หนึ่งช่องทาง อันนี้เราลงแล้วนะครับ ไปโผล่ตรงไหนเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อมันตัดเหลือหนึ่งช่องทาง ตรงปลายทาง ระวังด้วยนะครับ ที่ผมมานี่ ก็ตัดเหลือหนึ่งช่องทาง แล้วก็วนออก แต่ขอดูก่อนว่าวนออกตรงไหน จะติดไหน ออก ออกนะครับ เขาจะบีบให้เหลือแค่ ช่องทางเดินรถแค่ช่องทาง อีกด้านหนึ่ง นะครับ ที่รถออกมาเยอะ ด้านนี้ วนกลับมา
ส่วนขาเข้ากรุงเทพวันที่ 1 ถึง 4 มกราคม ปี
เหยียบอยู่นะ
2565 รวม 4 วัน ให้เข้ามอเตอร์เวย์ที่ต่างระดับสีคิ้ว ลงที่บริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด เข้าถนนมิตรภาพที่ กม. 65 ต่อไป ขณะเดียวกันจะประเมินความพร้อม
ฟ้าเปิด
ในพื้นที่และปริมาณจราจรอีกครั้งว่าช่วงกลางคืนหลังเที่ยงคืน หากปริมาณรถไม่มากนัก อาจปิดบริการ ให้ใช้ถนนมิตรภาพเพียงอย่างเดียว เนื่องจากมอเตอร์เวย์บางจุด ยังไม่มีไฟฟ้า แสงสว่าง อาจจะเสี่ยงอันตรายในการเดินทางได้
ผ่านลำตะคอง ห้องน้ำเหรอ น้ำบริการนะ โอ้ ก็จะเป็นแอ่งลงหน่อยหนึ่งนะ แสดงว่าตรงแอ่งนี้ค่อนข้างสูงอยู่ ถึงปรับให้สูงขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปอีก ตรงนี้จะสูงเท่ากับตึก 4-5 ชั้น มองเห็นยันสันเขา ข้างหน้าเป็นลำตะคอง เห็นเสาขึ้นเปล่า เสาขึ้นด้านซ้าย สูงมาก หล่นลงไปนี่ก็ไม่ต้องสืบแล้ว โอ้ดูดิ ทะเลสาบ ลำตะคอง
ทั้งนี้คาดว่าจะช่วยแบ่งเบาการจราจร
รอบเลยมันจะเลี้ยวไป
บนถนนมิตรภาพได้ประมาณ 30,000 คันต่อวัน จากช่วงเทศกาลคาดการณ์การเดินทางอยู่ที่
วิ่งรอบลำตะคอง
100,000 ถึง 120,000 คันต่อวัน ในช่วงปีใหม่ปี 2565 เนื่องจากรัฐบาลปลดล็อกการเดินทางและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งขณะนี้ประชาชนนิยมเดินทางมาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาอย่างต่อเนื่อง
80 กิโลเมตร
เช่น อำเภอปากช่อง เขายายเที่ยง เขื่อนลำตะคอง เขาใหญ่และวังน้ำเขียว
ก็จะช้าหน่อย
การเดินทางช่วงวันปกติอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 คันต่อวัน
ครับ
ส่วนวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ อยู่ที่เกือบๆ 100,000 คันต่อวัน ทำให้ต้องเปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพเพื่อช่วยระบายเรื่องรถ
จริงถ้าชนนี่ไม่น่าจะเอาอยู่
เพื่อนๆที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม ช่วงปีใหม่ก็ เมาไม่ขับนะครับ แล้วก็บนถนนมอเตอร์เวย์ก็ ขับด้วยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็คนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์
ออก
กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ
ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
กำลังวนออกนะครับ มันออกก็ใช้ความเร็ว ต่ำกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทางออก เบี่ยงขวาไปสระบุรีจะมีป้ายออกนะครับ พอลงมาแล้วก็มาติดแงกเลย ท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ